ข้อความต่างมิติ เรื่องเทคโนโลยีและอุปกรณ์ของเรือยานเงินหรือ Silver Fleet อำพรางตัวเป็นก้อนเมฆและโฮโลแกรมต่างๆ ฉันคือผู้บัญชาการ Heron ขอแสดงความนับถือในฐานะที่เป็นการขยายการรับรู้เกี่ยวกับโครงสร้างทางเทคโนโลยีจากเรือยานเงิน Silver Fleet ฉบับต่างๆ จะเคารพความปลอดภัย เมื่อเผชิญกับความต้องการการดำเนินการที่ปลอดภัยของโปรโตคอลที่เป็นตัวเอกในการเผชิญกับภาวะเอกฐานต่างๆที่เป็นไปได้ พวกเขาจะเป็นหน้าที่พื้นฐานและสำคัญมากที่ประกอบกันเป็นแผงของเรือยานโดยข้อมูลเฉพาะและที่เกี่ยวข้องในขณะนี้ ถึงกระนั้นก็ตามเนื้อหาจะกว้างขวางสำหรับฉบับเดียว ดังนั้นคะแนนแต่ละรายการจะถูกให้คะแนนโดยเริ่มจากเทคโนโลยีการพรางตัว Camouflage เนื่องจากการซ้อมรบมีหลายขั้นตอนและซับซ้อน ปฏิบัติการนี้จะดำเนินการหลังจากการประเมินอย่างรอบคอบในระหว่างภารกิจหรือในการช่วยเหลือและการสำรวจความเสี่ยงเท่านั้น เรือยานทุกลำมีโครงสร้างทางเทคโนโลยีขั้นสูง ซึ่งทำให้สามารถล่องหนได้ในระยะเวลาหนึ่งสำหรับการปฏิบัติการพร้อมการรักษาความปลอดภัยทั้งหมดภายในแต่ละโปรโตคอลโดยดำเนินการอย่างเข้มงวดในพารามิเตอร์ที่เหนือกว่า การหลบหลีกต้องใช้ความระมัดระวังและจำเป็นในพื้นที่อันตรายของการเข้าถึงหรือจุดตรวจตราทำให้เกิดผลในการป้องกันหรือสร้างความประหลาดใจด้วยการพรางตัว ด้วยเหตุนี้ การขอร้องของแต่ละภารกิจจึงได้รับการอำนวยความสะดวกป้องกันปฏิกิริยาก้าวร้าวและการโจมตีผ่านการติดตามระบบปฏิบัติการโดยเรือยานลำอื่นที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกองบัญชาการระดับสูงของสหพันธรัฐ ความจุของทรัพยากรนี้ไม่สามารถอธิบายได้โดยสิ้นเชิงสำหรับความเป็นจริงของมนุษย์และแม้กระทั่งสำหรับอุปกรณ์โครงสร้างพื้นฐานของเหล่ามหาอำนาจของโลกทำให้พวกเขาไม่สามารถตรวจจับเรือยานของเราได้ ภายในระบบนี้ยังอนุญาตให้ดำเนินการเป็นขั้นเป็นตอนจนมองไม่เห็นโดยสิ้นเชิง พวกมันเปิดใช้งานเกราะแม่เหล็ก ป้องกันไม่ให้คลื่นความถี่ใดๆ จากอุปกรณ์บนเรือยานถูกดักจับ เพื่อส่งเสริมความปลอดภัยโดยรวมระหว่างการซ้อมรบหลายครั้ง และเหนือสิ่งอื่นใด นั่นคือความปลอดภัยของลูกเรือด้วย อย่างไรก็ตามกองเรือยานสหพันธรัฐ โดยเฉพาะเรือยานของกองเรือเงินที่ 7 ไม่ได้ใช้ระบบนี้เพื่อควบคุมการแข่งขันลุกล้ำอวกาศ หรือแม้กระทั่งเพื่อฝึกการหลบหลีกภายในที่รบกวนบรรทัดฐานของดาวเคราะห์ เราเคารพในจริยธรรมเสมอและให้ความคุ้มครองเมื่อจำเป็น และเพื่อความเข้าใจที่ดีขึ้นของระบบจึงมีการใช้อย่างต่อเนื่องในกิจกรรมของโรงพยาบาลผู้ป่วยนอกและโรงพยาบาลเสมือนเนื่องจากตำแหน่งของวอลแดรน ดังนั้นหลายครั้งที่ปฏิบัติการพรางตัวยังคงมีการพาดพิงถึงเมฆโฮโลแกรมหรือแม้แต่สับสนในลูกโลกโดยดาวเทียมและเครื่องบิน ข้อสรุปเกี่ยวกับการพรางตัวโดยเหล่าเรือยานของสหพันธ์กาแล็กติก Galactic Federal Ships โดยเฉพาะเรือเงิน Silver Fleet จะน่าเชื่อถือภายใต้เจตจำนงเสรีอิสระของแต่ละคนหรือความสามารถในการเผชิญหน้ากับความเป็นจริงในปัจจุบัน ดังนั้นในระหว่างการเปิดจิตสำนึกใหม่ คุณจะสามารถเห็นความน่าเชื่อถือของข้อมูลแต่ละอย่างของการปรากฏหรือระหว่างการเปิดใช้งาน การเดินทางของดวงดาว การติดต่อทางประสาทสัมผัสพิเศษ การส่งสัญญาณ และการส่งกระแสจิต ควรสังเกตว่าข้อมูลแนะนำเนื้อหาที่ให้ข้อมูล ซึ่งช่วยให้ได้รับประสบการณ์ที่มีความถี่หรือความเข้มมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ท้องฟ้าจะไม่ใช่ขีดจำกัดของสิ่งมีชีวิตในจักรวาลอีกต่อไป การตระหนักรู้เกี่ยวกับผู้คนและกาแล็กซีที่อยู่ห่างไกล จะช่วยให้เกิดการยกระดับด้วยความยินยอมพร้อมกับการปลดปล่อยความต้องการหลักฐาน ปราศจากแนวคิดอคติความเฉื่อยชา หรือแม้กระทั่งการจำกัดความเชื่อที่มีรากฐานมาจากบริบทเก่าที่ล้าสมัย เสรีภาพจะสะท้อนในการเชื่อมต่อ อำนวยความสะดวกข้อมูลเชิงลึกโดยตรง หรือเดินทางบนเรือยานของสหพันธ์ลำใดลำหนึ่ง ซึ่งไม่ได้อยู่บนความถี่อีเทอริกอีกต่อไป แต่จะเป็นการสนับสนุนโครงการสำหรับอนาคตอันใกล้นี้ สรุปการติดต่อ ฉันแสดงความมุ่งมั่นของเรือเงิน Silver Fleet ในการแทรกนี้ภายในขนาดของจักรวาลผ่านกฎแห่งสิทธิของทุกคน และสำหรับทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน สื่อส่งกระแสจิตผ่านการ channel ไปยังกลุ่ม Stargate Group ของเรา ความน่าเชื่อถือของสื่อและความสัมพันธ์กับแนวปฏิบัติ จะคงไว้ซึ่งความเคารพซึ่งกันและกัน ภราดรภาพ และความเสมอภาคทำให้การรวมแสงสะท้อนกลับในการแทรกมิติที่ 5 เคารพระดับความเห็นพ้องต้องกัน เพื่อ ไม่ให้มีความแตกต่างในการต้อนรับระหว่างผู้คนและเผ่าพันธุ์ของจักรวาล ผู้บัญชาการ Heron แห่งกองเรือเงินที่ 7 พร้อมแทรกตัวอยู่ในกองเรือสีน้ำเงินของมิเกล พอเท่าไซต้นทางหลัก ขอบคุณเออร์มารัตดัส มาต่อที่ข้อความของผู้บัญชาการฮีรอน ฉันชื่อฮีรอนทักทายคุณ ส่งความรู้สึกที่เป็นตัวเอกให้กับคุณ ฉันเป็นผู้บัญชาการฮีรอนแห่งกลุ่มดาวที่ 7 ฉันยังรวมตารางแห่งชีวิตและเหมือน ได้ในกลุ่มดาวศักดิ์สิทธิ์ ฉันเป็นตัวแทนของใบหน้าหนึ่งของจิตวิญญาณเดียวกัน โดยแสดงความรู้สึกของฉันเกี่ยวกับความสำคัญของการมีส่วนร่วมในความงดงามนี้ในขณะนั้นประสบการณ์บันทึกประวัติศาสตร์ของฉันในอวกาศจักรวาล ฉันเป็นลูกหลานของดาวเคราะห์ดวงเล็กๆ และฉันไม่สามารถให้ข้อมูลที่คมคายเกี่ยวกับข้อกำหนดหรือมิติของมันในภาษามนุษย์ ชี้แจงได้ว่ามันเป็นจุดแสงสีเงินเล็กๆ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากทางช้างเผือก คล้ายกับเปลือกหอยสีเงิน ซึ่งไม่สามารถแสดงภาพด้วยอุปกรณ์ภาคพื้นดินได้ คุณสมบัติหลักของดาวเคราะห์ถูกนำมาใช้ในยานแม่ และฉันตระหนักดีถึงการเป็นส่วนหนึ่งของลูกเรือ จริงตั้งแต่ความคิดของฉัน เรือยานลำอื่นๆของกองทัพเรือได้รับลักษณะที่เหมือนกันและขนส่งผ่านพวกเขาอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากมีหน้าที่ช่วยเหลือในด้านการแพทย์โดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูงสำหรับคำขอมากมายจากพอร์ทัล งานของฉันดำเนินไปทุกวันโดยความสอดคล้องอย่างสมบูรณ์แบบกับทีมงานของเรือเดินสมุทรสีเงิน Silver Fleet ทั้งหมดทำให้สามารถส่งการสั่นสะเทือนของจักรวาลและการรักษาผ่านอนุภาคแม่เหล็กไฟฟ้า ตลอดจนให้การเข้าถึงอุปกรณ์และการใช้งานที่ทันสมัยตามความต้องการที่แท้จริง ในเวลานี้และพร้อมรายงานสั้นๆ ฉันแบ่งปันเล็กน้อยเกี่ยวกับนักเดินทางและผู้ชื่นชอบการสำรวจอวกาศรวมถึงวงโคจรภาคพื้นดิน ดังนั้นขอเชิญทุกคนร่วมเดินทางผ่านเวลาและอวกาศ และเราจะเดินทางผ่านจักรวาลไปด้วยกัน เคลื่อนผ่านมิติของดวงดาว รับแรงสั่นสะเทือนและอารมณ์ที่ไม่เหมือนใคร ช่วยให้คุณบินได้อย่างอิสระโดยรู้สึกถึงประสบการณ์ทั้งหมดของช่วงเวลามหัศจรรย์เหล่านี้ เมื่อปลดปล่อยความปรารถนาแล้ว พวกเขาจะสามารถประกอบตัวเองเป็นลูกเรือในหนึ่งในเรือยานสีเงิน และไขปริศนาประสบการณ์บางอย่างในจินตนาการของเรา โดยเราจะผ่านห้องควบคุมสังเกตด้วยจิตวิญญาณของเราถึงอีกด้านหนึ่งของดาวเคราะห์โลกสีน้ำเงินที่สวยงามดวงนี้ พิจารณาทางช้างเผือกและตื่นตากับดวงดาวอันงดงามจนอยากสัมผัสด้วยมือของคุณ พิจารณาดาวเคราะห์ต่างๆที่ผ่านไปต่อหน้าต่อตาเรากับจะพูดว่า เราอยู่ที่นี่ตลอดเวลาเพื่อให้คุณหรือผู้ฟังข้อความนี้ได้เปิดใจและสัมผัสกับช่วงเวลานี้บนเรือและรับการสั่นสะเทือนหรือการรักษา เราจะไปเยี่ยมชมและฝึกฝนในห้องที่มีอุปกรณ์ที่ทรงพลังเป็นพิเศษ รักษาภารกิจของเราด้วยสุขภาพและตระหนักถึงพลังของการรักษาตนเอง การนำเสนอเทคโนโลยีที่เป็นไปได้ทั้งหมดคือความมุ่งมั่นและความเคารพต่อชีวิต ของพี่น้องของเราบนโลกเช่นเดียวกับโลกทั้งใบ หายใจเข้าลึกๆและกลับไปยังจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เป็นตัวเอกนี้ฉันเปิดทางไว้เพื่อเป็นสัญญาณที่จริงใจและเชื้อเชิญให้เดินทางในอนาคต โดยเน้นว่ากุญแจสู่การเดินทางระหว่างดวงดาวจะถูกเก็บไว้ในหัวใจแต่ละดวงเสมอ คุณยินดีต้อนรับเสมอในหัวใจของเรา จากผู้บัญชาการ Heron เรือเดินสมุทร Silver Star Fleet Channel ผ่านนาธาน อาราโจ ข้อความต่อมา ก็เป็นคำทักทายจากยานอัลฟาของผู้บัญชาการโยฮิน บางทีพวกคุณบางคนอาจไม่เคยเห็นเราทางร่างกาย เรารู้ว่ามีความคาดหวังมากมายจากคุณที่ต้องการเห็นว่าร่างกายของเราเป็นอย่างไร การได้ขึ้นยานลำหนึ่งของเราและเดินเล่นบนผืนผิวโลก และแม้แต่บางคนในการไปเยือนดาวเคราะห์ที่ห่างไกลหรือโลกที่ห่างไกล ติดดาวกับเรือยานของเรา เราเข้าใจดีเพราะเราก็ต้องการเช่นเดียวกันหากเราอยู่ในสถานการณ์ของคุณอย่างไรก็ตามต้องบอกว่าคุณต้องพยายามละทิ้งความปรารถนาอันน่าตื่นเต้นที่จะได้เห็นสิ่งใหม่ๆและรับประสบการณ์ที่ทำให้คุณ และก็ทำให้อะดรีนาลีนพุ่งพล่านในร่างกายของคุณ เราต้องการให้ความตั้งใจของคุณมีวุฒิภาวะทางวิญญาณมากขึ้นและขอให้คุณละทิ้งความปรารถนาเหล่านั้นที่จะได้รับความประทับใจที่น่าอัศจรรย์โดยมุ่งความสนใจไปที่ความช่วยเหลือเร่งด่วนที่โลกของคุณต้องการในช่วงเวลาเหล่านี้เราต้องการทราบว่าเราสามารถวางใจคุณได้ในการดำเนินโครงการของเราไปข้างหน้า แต่เพื่อสิ่งนั้นเราต้องการกำจัดการค้นหาสิ่งมหัศจรรย์อย่างแท้จริง ด้วยความรักทั้งหมดของเราที่เราได้เข้ามาช่วยเหลือคุณ และเราจะไม่ทิ้งโลกสีฟ้าที่สวยงามนี้จนกว่าเราจะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อช่วยคุณกำจัดสิ่งที่ผิดและไม่ถูกต้อง และกู้คืนสิ่งที่ถูกและถูกต้อง การเปลี่ยนแปลงนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อใด การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นในขอบเขตที่คุณพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลง เพราะทุกอย่างไม่ได้ขึ้นอยู่กับพี่น้องที่มาเยี่ยมคุณจากนอกโลก หรือขึ้นอยู่กับผู้ที่อาศัยอยู่ในโลก การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นเมื่อจำนวนมนุษย์โลกที่ต้องการโลกที่แตกต่างจากโลกที่พวกเขารู้จัก ถึงจำนวนที่วิกฤต ซึ่งก็คือจำนวนขั้นต่ำของมนุษย์ที่เต็มใจทำบางสิ่งอย่างแข็งขันและไม่เฉยเมย สำหรับการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่ไม่ถูกต้องในโลกของคุณ ให้อยู่ในความเป็นจริง ที่แตกต่างกัน ซึ่งทุกคนเห็นกันและกันเป็นพี่น้องและเป็นเซลล์ที่เท่าเทียมกันของแม่พระธรณี องค์เดียวกัน เรารักคุณมาก คุณไม่รู้จริงๆว่ามากขนาดไหน และก่อนที่จะได้เห็นว่าคุณสลายตัวอย่างไรในความขัดแย้งทางนิวเคลียร์ หรือคุณยอมจำนนต่อเผ่าพันธุ์อย่างไรบนโลกที่กำลังจะตาย เนื่องจากมลพิษที่คุณเองโยนทิ้งบรรยากาศ พื้นผิวโลกและก้นทะเล เรายินดีสละชีวิตเพื่อทุกคน พี่น้องที่รักของฉัน นั่นคือสิ่งมีชีวิตที่รักจริงเต็มใจบริจาค ต่อมาก็ข้อความของผู้บัญชาการโซฮิน ก็เป็นคำทักทายจากยานอัลฟา เขาบอกว่าบางทีพวกคุณเนี่ยบางคนอาจไม่เคยเห็น เราทางร่างกาย เรารู้ว่ามีความคาดหวังมากมายจากคุณที่ต้องการเห็นว่าร่างกายของเราเป็นอย่างไร การได้ขึ้นยานลำหนึ่งของเราและเดินเล่นบนพื้นผิวโลก และแม้แต่บางคนในการไปเยือนดาวเคราะห์ที่ห่างไกลหรือโลกที่ห่างไกล ติดดาวกับเรือยานของเรา เราเข้าใจดี เพราะเราก็ต้องการเช่นเดียวกัน หากเราอยู่ในสถานการณ์ของคุณอย่างไรก็ตาม ต้องบอกว่าคุณต้องพยายามละทิ้งความปรารถนาอันน่าตื่นเต้นที่จะได้เห็นสิ่งใหม่ๆ และรับประสบการณ์ที่ทำให้คุณมีอะดรีนาลีนพลุ่งพล่าน เราต้องการให้ความตั้งใจของคุณมีวุฒิภาวะทางวิญญาณมากขึ้น และขอให้คุณละทิ้งความปรารถนาเหล่านั้นที่จะได้รับความประทับใจที่น่าอัศจรรย์ โดยมุ่งความสนใจไปที่ความช่วยเหลือเร่งด่วนที่โลกของคุณต้องการในช่วงเวลาเหล่านี้ เราต้องการทราบว่าเราสามารถวางใจคุณได้ในการดำเนินโครงการของเราไปข้างหน้า แต่เพื่อสิ่งนั้นเราต้องกำจัดการค้นหาสิ่งมหัศจรรย์อย่างแท้จริง ด้วยความรักทั้งหมดของเราที่เราได้เข้ามาช่วยเหลือคุณ และเราจะไม่ทิ้งโลกสีฟ้าที่สวยงามนี้จนกว่าเรา จะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อช่วยคุณกำจัดสิ่งที่ผิดและไม่ถูกต้อง และกู้คืนสิ่งที่ถูกและถูกต้อง การเปลี่ยนแปลงนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อใด การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นในขอบเขตที่คุณพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลง เพราะทุกอย่างไม่ได้ขึ้นอยู่กับพี่น้องที่มาเยี่ยมคุณจากนอกโลก หรือขึ้นอยู่กับผู้ที่อาศัยอยู่ในโลก การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นเมื่อจำนวนโลกที่ต้องการโลกที่แตกต่างจากโลกที่พวกคุณรู้จักถึงจำนวนที่วิกฤต ซึ่งก็คือจำนวนขั้นต่ำของมนุษย์ที่เต็มใจทำบางสิ่ง อย่างแข็งขันและไม่เฉยเมย สำหรับการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่ไม่ถูกต้องในโลกของคุณ ให้อยู่ในความเป็นจริงที่แตกต่างซึ่งทุกคนเห็นกันและกัน เป็นพี่น้องและเป็นเซลล์ที่เท่าเทียมกันของแม่พระธรณีองค์เดียวกัน เรารักคุณมาก คุณไม่รู้จริงๆว่ามากแค่ไหน และก่อนที่จะได้เห็นว่าคุณสลายตัวอย่างไรในความขัดแย้งทางนิวเคลียร์ หรือคุณยอมจำนนต่อเผ่าพันธุ์อย่างไร บนโลกที่กำลังจะตายเนื่องจากมลพิษที่คุณเองโยนทิ้ง บรรยากาศพื้นผิวโลกและก้นทะเล เรายินดีสละชีวิตเพื่อทุกคน พี่น้องที่รักของฉัน นั่นคือสิ่งที่ มีชีวิตที่รักจริงเต็มใจบริจาค ไม่มีการเสียสละใดยิ่งใหญ่ไปกว่าการสละชีวิตของตนเองเพื่อช่วยผู้อื่น และการเสียสละนั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้หากสัตว์ไม่ได้ดำรงอยู่ในความรักอันประเสริฐที่สุด ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงที่ผู้อ่านแถลงการของเราทุกคนผ่านช่องทางการเผยแพร่ของเรากำลังรอคอย จะมีผลเมื่อมีประชากรขั้นต่ำบนโลกใบนี้ที่ทำงานอย่างแข็งขันเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้น เมื่อเราพูดว่างาน คำว่าแข็งขัน เราไม่ได้หมายความว่าคุณต้องสวมเครื่องแบบทหารและออกไปรบ หรือคุณต้องกลายเป็นนักเคลื่อนไหวในการต่อสู้กับระบบที่ถูกทำให้หลับไหลไปโดย กองกำลังต่อต้านแห่งความมืด หรือที่เขียนหนังสือหรือว่าพวกเขาต้องถึงขนาดกลายเป็นพระภิกษุและแม่ชีและแยกตัวออกจากสังคมอื่นๆ หากพวกเขาไม่รู้สึกถึงสิ่งนี้ทั้งไกลทั้งภายในและภายนอก มันไม่จำเป็น สิ่งที่เราเชิญชวนให้คุณทำคือการหลับตาและนึกภาพ ดูซิว่าการจินตนาการถึงโลกที่คุณอยากมีนั้นง่ายแค่ไหน ยังไม่พอพูดถึงพลังของจิตใจและสิ่งที่คุณสามารถเคลื่อนไหวและเปลี่ยนแปลงได้ด้วยพลังแห่งความตั้งใจของคุณ ความปรารถนาที่รัก การเปลี่ยนแปลงที่คุณรอคอย แต่จงปรารถนาอย่างแรงกล้า ด้วยแรงใจทั้งหมดของคุณ ขอให้โลกที่ดีกว่านี้เจริญรุ่งเรืองและปรากฏบนผิวโลก จินตนาการว่ามันเต็มไปด้วยความสวยงาม ความปรองดอง ความเที่ยงตรง ความสูงส่ง และความยุติธรรม หากเรามีจำนวนคนน้อยที่สุดต้องการ ผู้ที่ต้องการโลกใหม่และชีวิตที่ศักดิ์สิทธิ์มากขึ้น จากนั้นเราจะช่วยพวกเขาแปลโลกนั้นให้เป็นจริง และมันจะเป็นโลกที่แท้จริงสัมผัสได้ และเป็นความจริง ไม่ใช่ยูโทเปียของชีวิตเพ้อฝันและจินตนาการ โซฮิน พูดคุยกับคุณผู้บัญชาการของเรืออัลฟา อัลฟาชิป ในการให้บริการที่เห็นแก่ผู้อื่นและเสียสละต่อสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดที่อาศัยอยู่ในโลกของเขา ความสงบสุขและความรัก ขอบคุณ Channel เอลิซาเบธกาเซียกาเซีย ก็วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จได้ขึ้นเรือยานไปด้วยกันในโลกอนาคต สวัสดีค่ะ
I'm so happy it hurts. So happy it hurts. You opened my heart, set fire to my soul. I didn't see it coming, so how could I know? All of those tears, they were worth it. And baby, you and me, we deserve this. So happy it hurts.